คอนเทนต์หรือเปล่ายายจ๋าเห็นหลายบ้านที่บอกว่าฝรั่งรวย เขาบ่ไปเอาสาวบาร์มาเป็นเมียดอก เขาต้องเอาสาวไฮโซ เลิศเลิศหรูหรูอยู่ในเกรดเอพุ้นน่ะ มาเป็นคุณนายนะว่าซั่นโลกปัจจุบันนี้ยายจ๋าก็บ่รู้เด้อ เมื่อสมัยก่อนนะ ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย หลายๆคนก็ได้ผัวรวยมาจากทำงานบาร์ฮั่นเด้ โมบ้านหลังใหญ่บริษัทนะ บ้านยังกะวังนะ ตั้งมากมายอยู่ที่บุญวาสนาเขาคู่กันแล้วบ่แคล้วไปเจอกันประทับใจเนาะฟ้าทรงสวรรค์สร้างนะคนรวยๆเข้าเมืองไทยใช่ว่าเขาสิแต่งตัวเลิศหรูบางคนนี่โอ้ยรองเท้าแตะเกงวอร์มเดินสบายชิวๆนั่งบาร์เฉยแล้วไผก็สิรู้ว่าเป็นผัวรวย สาวบาร์หลายๆคนพี่ๆหลายๆคนนะที่คนยายจ๋ารู้จักเลยนั้นบุญวาสนาเขาบ่คิดซ้ำว่าสิได้ผัวรวย แต่คนทำบาร์เนี่ยนับถือน้ำใจคือเขาทำงานนะได้เขาก็ไปไม่ได้เขาก็ไม่ออก และฝรั่งก็รู้ดี รู้นิสัย รู้หน้าที่ว่าการเข้าไปเอาสาวในบาร์ออกมาเนี่ยหรือนั่งคุยเนี่ยเสียค่าบาร์ออกมาและต้องจ่ายค่าตัวเป็นรายคืน เขาจะพูดและตกลงกันเลยเคลียร์เคลียร์นะชัวร์ชัวร์เงินได้แน่นอนนะและสาวๆเขาก็บ่งึดบ่งอถ้าเขามองแล้วบ่มักเขาก็เอิ้นสูงแดนะ2,000 3,000ก็แล้วแต่เอิ้นสูงแล้วฝรั่งมันมีมันมากมันไปเที่ยวไม่ไหมเงินกระเป๋ามันเต็ม1,000มันก็แลกได้ตั้ง30,000 50,000 6,000ตอนนี้มันมาละเขาก็ปัวออกไปนะความสุขไปคืนนึงบางทีอาจจะไม่ได้จ้ำกันซ้ำสนุกสนานเมานอนด้วยกันหากินข้าวกินปลา entertain มีความสุขต่อสองต่อสามต่อสี่นะเทคนิคการขอเงินการพูดการคุยของเขาเนี่ยชัวชัวชัวนะคะไม่กลัวเงินต้องได้ผัวนะเอาไว้ทีหลัง นี่คือสิ่งที่ยายจ๋านับถือน้ำใจ แตกต่างนะคะแตกต่างนะ อันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟังกับคนที่ยายจ๋ารู้จัก ผิดตกขออภัยผิดใจให้เว้นผ่านนะคะเพราะมันเป็นเคสที่เราคุยกันเนาะว่าสาวๆหลังๆที่คุยกับยายจ๋ายายจ๋าเอ้ยฝรั่งมาอยู่นำคุยกับหนูทางออนไลน์นะคะฝรั่งมันฉลาดเดี๋ยวนี้มันเลือกจะ holiday girlfriend ถูกๆบ้านไม่ต้องเช่าไปอยู่บ้านเรา กินอยู่กับเราเที่ยวกับเรากลับมาจ่ายนิดหน่อยเนาะไม่ได้ต้องเสียค่าโรงแรม รักมากเลยประทับใจมากเลย2-3อาทิตย์พอจะส่งขึ้นเครื่อง รักเธอมาก กลับไปเดี๋ยวจะติดต่อเดี๋ยวจะมาหาอีกครั้ง พอขึ้นเครื่องปั๊บ ปิดเครื่องหนีตับนะ บางคนฉันอยู่กับเธอ 3 อาทิตย์นะ เดี๋ยวฉันต้องไปหาเพื่อนอีกจังหวัดหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ให้เราไป บางคนเขาบอกเลยด้วยซ้ำฝรั่งว่า เนี่ย ฉันไปเนี่ย ฉันไปอยู่กับเธอก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปหาทางนู้น ฉันนัดคนไว้ แต่ฝ่ายสาวไทยเรานี่เราก็หวังนะ สำหรับออนไลน์เนาะ หวังว่าเขามาหาเรา เราก็จะเต็มที่ให้เขาเพื่อเขาประทับใจจะได้ไม่เดินต่อ แต่ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็คงจะหยุดตรงนั้น แต่ถ้าไม่ใช่คู่หรือว่าไม่ถึงของผู้ชายคนนี้หรือผู้ชายคนนี้อยากลองนะ มันก็ไปต่ออยู่ดี ถ้ามันไม่ใช่คู่ แต่การวางพูดเรื่องเงิน สาวๆที่คุยในออนไลน์ บางคนไม่กล้าพูดเรื่องเงิน เพราะกลัวเขาเทนะคะ เพราะกลัวเขาเท พูดเรื่องเงินแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาไม่มาหา แต่จริงๆแล้วชีวิตอ่ะ การที่จะคุยเราหาผัวฝรั่งหวังมาซัพพอร์ต เราไม่ต้องพูดสูงจนเกินแรง แต่เราก็ต้องเกริ่นกล่าวนะ เทคนิคการพูดเรื่องเงินเนี่ย สำหรับสาวออนไลน์เนี่ยต้องใช้แนวเกริ่นกล่าวคือความรับผิดชอบเล่าให้เขาฟัง แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่สน ไม่โนสน โนแคร์ เรื่องความรับผิดชอบเราก็อย่าได้รับเข้ามายายจ๋าส่วนมากจะแนะนำเลยว่า อย่าได้เอาฝรั่งเข้าบ้านตั้งแต่แรก เพราะเราไม่รู้ว่านั่นจะเป็นผัวเราไหม เราไม่อายไม่เป็นไร แต่พ่อแม่จะรับได้ไหม แล้วมารอบหน้าเอาไปใหม่ ชาวบ้านเขาจะคิดยังไง เพราะสังคมบ้านนอกก็ยังมีอยู่ อันนี้คือพูดกันชัดๆนะคะ เนาะ เพราะฝรั่งบางคนมันคิดอยากไปเลย แต่ทีเนี้ยในใจสาวเนี่ย ในออนไลน์ในใจสาวนี่ก็คิดว่าโห เขาจริงใจกับฉันนะ ผู้ชายหวังไปเทส อันนี้พูดตรงๆเลยนะ อย่าลืมว่าฝรั่งเนี่ยมันอยู่กับผู้หญิงเนี่ย ไม่ว่าอยู่ที่นี่ก็เหมือนกัน บอกเลยว่าเขาอยู่จนลูกโต เขายังไม่เรียกว่าเมียเลยนะ เขายังเรียกว่าแม่ของลูก พาร์ทเนอร์คู่ เป็นแฟนกันเท่านั้น นี่คือจุดปัจจัย แต่เราก็ต้องเสี่ยง ถ้าเราไม่กล้า ส่วนมากคนที่จะกล้าพูดก็ได้ แต่บางคนบุญวาสนาเจอแล้วเป็นเนื้อคู่ เห็นแล้วสงสาร ไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่เขาพินิจพิจารณา และเขาก็รักเราจริงๆ เขาก็ทุ่มให้นะคะ เหมือนสาวบาร์เหมือนกัน ไปอยู่กับเขา 3 วัน เจ้านั้นเห็นไหม ไปเจอกันวันแรกริมหาด ไปเที่ยวด้วยกัน 2 อาทิตย์ สุดท้ายกลับมา 6 เดือนกลับไปแต่งนะคะ อันนั้นก็คือบุญวาสนาเนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วเจอแล้วได้เลยเหมือนข้อยเนี่ย ฝรั่งได้ซิมอันเดียว ก็เลยบ่ทันได้ซิมอันอื่นนะคะ ก็เลยบ่มีอันฝรั่งมาเปรียบเทียบกันดอก <laughs> เนาะ การที่ก้าวไปตรงนั้นน่ะ ถ้าเราไม่รักเราจะพูดได้เต็มที่ยายจ๋าเจอฝรั่งครั้งแรกนะยายจ๋าบอกเลยว่า เธอรู้ไหมฉันมาที่นี่เพื่ออะไร เธอจะเอาเท่าไหร่คุณเด นะ ได้เงินก่อนนอนด้วยคุณเดใจใหญ่ขนาดไหนเพราะเพิ่งโดนทิ้ง อันเนี้ยเขาเรียกว่าคู่กรรมคู่เวรนะ บุญของค่อยกรรมของเขาไปเจอตอนเขาป่วยพอดีโดนสาวทิ้ง เราได้ดูแลปฏิบัติเขาถือข้าวไปให้กิน พาเขาไปหาหมอ นะ จุดเริ่มต้นของชีวิตเราไม่รู้หรอกว่าประเด็นเจอผัวเนี่ยมันจะไปยังไงนะ ไอ้ผัวที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย ของค่อยนี่ไม่ เขาโดนทิ้งใช่ไหมบางคนไปนั่งริมหาดบุญสาวาสนาฝรั่งก็โดนทิ้ง สาวก็โดนทิ้งนะ มานั่งแมะเข้าหากันอ้าวสินสาคุยกันไปกันได้นั่นเขาเรียกว่าคู่นะฮะ เรียกว่าคู่ แล้วยิ่งไปเจอฝรั่งที่เสนอสนองให้ทุกอย่างนะโอ้ยบอกเลยเราเจอคนผู้ฮู้ผู้ดี นะ แล้วเขาก็เข้าใจว่าการที่จะ support ผู้หญิงนะไทยเราเนี่ยฝรั่งเนี่ยมันก็ต้องเงินแหละ นะ แล้วคำว่าเงินจะออกจากกระเป๋าเขาด้วยได้เนี่ย มันก็ต้องถูกใจเขา แซบหรืออะไรก็ได้ที่เราเนี่ยดึงดูดให้กับเขารักเรา ถูกไหมโห นะ บอกเด้อนะ ไม่ว่าเริ่มต้นจากตรงไหนชีวิตผู้หญิงอ่ะกว่าจะก้าวไปเอาผัวฝรั่งได้เนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างพ่อลุงเอ้ยนะแล้วก็ทุกๆคนถ้าคิดว่าดูถูกเมียฝรั่ง ยายจ๋ามองเลยนะควรสรรเสริญด้วยซ้ำเพราะอะไรทุกคนที่ได้ผัวฝรั่งเนี่ยพอได้มาแล้วเอาตัวรอดเป็นยอดดีที่ไหนนะได้มาแล้วนี่แบกมาท้อมภาระปัญหาครอบครัวหนึ่งแม่เป็นหลักสองลูก ลูกได้หอบมาสามพี่สี่น้องนะซื้อที่ซื้อทางเป็นของตัวเองก็ให้พี่ให้น้องได้ทำได้ที่อยู่อาศัยนู่นนี่นั่นนะคะนี่คือจุดที่ทำให้เห็นและทุกคนนะได้ผัวฝรั่งปั๊บนี่ก็อยากมีหน้ามีตากันทุกคนดิ้นรนเต็มที่กระตือรือร้นเต็มที่เพื่อไปสร้างในบ้านเรานะเพราะชีวิตนะไม่มีใครคิดหรอกเริ่มต้นว่าจะอยู่เมืองนอกแล้วตุยเมืองนอกเนี่ย แต่ชีวิตพออยู่นานเข้าอ่ะมันไปตามสถานการณ์ ความเป็นจริงและการอยู่นะว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไป นะในณขณะชีวิตนั้นๆตัวยายจ๋าตอนนี้24 ปียายจ๋ายังเฉยๆเลยกับการกลับเมืองไทยถ้าไม่มีแม่ถูกไหมเพราะว่า ครอบครัวอยู่ที่นี่ลูกหลานอยู่ที่นี่นะคะเรามีบ้านเรามีหลักค้ำประกันที่นี่นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เธอมาบอกว่า ไม่มาก็ตุยอยู่นั่นนะมึงไม่ต้องกลับมาเมืองไทยไม่ต้องมาบอกค่อยหรอกโอ้ถ้าค่อยรวยกว่านี้ค่อยอยากจะเที่ยวไปทุกเดือนพุ่นน่ะนะแต่มันไปทั่วบ่ได้ทุกเดือนบ่ได้นะ ไปได้ปีละครั้ง เพราะว่าค่าตั๋วมันแพงบ้านเฮานะ แล้วยังเอาเงินไปเพียกินกับพี่กับน้องอีก บอกได้เนี่ย นะ <laughs> ตอบชัดๆ เคลียร์นะ สาวๆ มาเพิ่มมาเติมให้ด้วยนะ โนสน โนแคร์ ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะดูถูกว่าเรามาจากไหนนะ ชีวิต แต่ให้รู้ว่านับจากเราก้าวเข้ามาได้ผัวฝรั่งเป็นตัวตน หรือเราทำงานเราไม่ผิดใครนะคะ เนาะ ออกคนนี้เข้าคนนั้นไม่มีปัญหา เราไม่ได้มีผัวกับใคร พอได้ผัวเป็นตัวตนแล้วทุกคนก็สู้ ทุกคนก็ลุย ทุกคนก็ทำงานเพิ่ม อยู่ต่างแดนนะ คนลำบากเจอฝรั่งแย่ ฝรั่งเฮ่ก็มีเยอะแยะ คำว่าฝรั่งยายจ๋าไม่ได้หยิบยกให้ฝรั่งดีนะ ไม่ได้กล่าวเหมารวมว่าเขาดี ฝรั่งดีทุกคน มีเลวมีดีนะ มีเฮ่มีตอแหลเหมือนกันหมดนะ แล้วแต่บุญวาสนาใครจะเจอ นี่ไงก็มาเล่าสู่กันฟังนี่นะ บทบาทหนักหน้ามือเป็นหลังเท้าสัญญาดิบดี ทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะฮะ ตอนไปหาเราโชว์รวย โอ้โห พับพับพับ พอมาอยู่จริงๆ มาใช้หนี้ช่วยผัว ก็มีนะฮะ นี่คือเคสเอามาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตคือชีวิต มีทุกอย่างนะ แต่หญิงไทยเก่งแกร่ง การได้ก้าวมาอยู่ต่างแดนเดียวงานไม่กลัวนะ เงินหาเก่งยิ่งกว่าฝรั่งบางคนด้วยซ้ำ เพราะว่าฝรั่งเขาทำงานแค่ในเวลา ถ้าไม่ใช่เจ้าของบริษัทหรือคนรวยนะ มนุษย์เงินเดือนอย่างสามียายจ๋าเนี่ย เขาก็ทำแค่ 5 วัน 2 วันเขาก็หยุด เขาเคยทำเอ็กซ์ตร้าเสาร์อาทิตย์ตอนยายจ๋ามาอยู่นะ เบลเยียมเนี่ยทำงานมากภาษีสูงนะ สิ้นปีมาเสียเป็น 3,000 4,000 โอ้ย บ่ไหวนะ บ่คุ้ม เขาก็หยุดนะฮะ นั่นคือข้อกฎหมาย แต่คนไทยนี่ว้าย เต็มเวลาเรียบร้อยนะ พิเศษก็ไปกันทั่ว แต่ฝรั่งเขาเรียกว่าแทรก เขาเรียกว่าเซาะแซะไม่เป็นเนาะ ผัวข้อยหรือเปล่า <laughs> ผัวข้อยคนเดียวหรือเปล่า อันนี้ก็ได้ คนอื่นบ่ฮู้ มาเล่าสู่กันฟังได้เลย <laughs> ความซื่อและเซ่อนะคะ นะ เหมือนทำ YouTube เนี่ย ผัวก็ไม่ได้หนับหนุนเลย เห็นเมียได้ตังค์ ปล่อยนะ ดีกว่าไปนั่งบ่นเขา หลังๆ มาชอบอยู่ บอกว่าไงรู้ไหม ดีเว้ย เมียไม่มีเวลามาจี้เราก็ไม่บ่นผัวมาก ก็ได้มาอยู่กับพี่กับน้องใน YouTube นี่แหละพี่น้องขา เนาะ คิดเห็นเป็นจังใด ทุกๆ คน ยายจ๋าขอเป็นกำลังใจไม่ว่าก้าวอยู่ ณ ขณะไหนนะคะ เราต้องสู้ เราต้องเดิน ความฝันจะเป็นจริงได้ก็อยู่ที่ตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง หญิงไทยเราเก่งนะคะ หญิงไทยเราแกร่ง หญิงไทยเรามีเสน่ห์นะ มัดใจฝรั่งได้ แต่อย่าลืมข้อสำคัญนะ ให้เป็นตัวตนของเรา ให้ยอมรับในส่วนที่เราเป็นบ้าง เราจะอยู่ได้ในชีวิตคู่ เพราะการเลือกคู่ผัวเมียแต่งงานมาแล้วไม่ใช่ทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะ มันแตกต่าง ก้าวเข้ามาแล้วเนาะ กว่าจะได้ผัวแต่งงานมันก็ยากและเดินเรื่องเดินราว โอ้โห พอหย่าขึ้นมาตอนทะเลาะกันนะ มันยากยิ่งกว่าชีวิตในต่างแดน ยิ่งมีลูกร่วมกันอีกนะคะ นี่คือข้อสำคัญ พินิจพิจารณากันไปเนาะ ณ ขณะชีวิตของแต่ละคนพี่น้องขา บอกเลยปัญหาเมียฝรั่งนี่สารพัด อยากให้คนทางเมืองไทย หรืออยากให้คนดูถูก หรือคนไม่อยู่ใน ณ ขณะนั้นฟังนะคะ อ่ะ พ่อลุงนะ หรือว่าป้าๆแม่ๆ ข้อไหนที่สงสัยถามเข้ามา เราจะได้มีคอนเทนต์เข้ามาคุยกันเนาะ ก็ขอบคุณแหละเนาะ ไม่ได้โกรธอะไรนะคะ กับพ่อลุง แต่โต้กลับก็รับกันไปด้วยเหตุผลและความเป็นจริงนะ ที่เห็นเห็นเอาชัดๆ เนาะ <laughs> เอาไป ไปแล้ว ฝรั่งเปิดทีวีแล้วเมียเสียงดัง <laughs> ไปแล้วค่ะ ช่วยเสริมเติมด้วยนะสาวๆ ขอให้สุขสมหวังทุกประการ อยากได้รวยก็ขอให้ได้รวยนะ อยากได้ทั้งรวยและดีเนาะ เลือกชีวิตได้เงินมาแก้ไขปัญหาชีวิตเราแหละ การดูถูก เราก็อย่าสน อย่าแคร์ ก้าวข้ามนะ ทำให้ดู พอเราสำเร็จนะ ได้เงินได้ทองไม่เป็นหนี้เป็นสิน ช่วยเหลือลูกเต้า เอาลูกมาต่างแดน หรือว่าใช้หนี้ให้พ่อแม่ได้แล้วเว้ย เงินเท่านั้นจะลบคำพูดได้ทุกอย่างนะ ทุกคน สู้ๆ